สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาชมเหรียญหลวงพ่อพัฒน์อีกแล้วนะครับ วัดห้วยด้วนนะครับ ปี2565ทุกคน รุ่นวาสนามหาเศรษฐีทุกคนมา นี่ทุกคน เรามาดูเหรียญแรกกันเลยนะ ผมจะพยายามคัดพระที่แบบไม่จำเป็นต้องส่องเลยนะทุกคน ไม่จำเป็นต้องส่องเลยดีกว่า คือ ความชัดความเงางามเนี่ย ไม่ต้องถามนะ โอเคขออนุญาตแกะแป๊บนะครับมาดูเหรียญนี้กันเป็นหน้ากากเงินนะทุกคน น่าจะเป็นเนื้อทองทิพย์ซาตินนะทุกคน นี่ โอ้โห สวยไหมทุกคน ดูนะ นี่เป็นหน้ากากนะครับงานหน้ากากนะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะทุกคน เลข46นี่ด้านหลังเป็นบ่วงนาคราชใช่ไหมทุกคน นี่คือเหรียญที่หนึ่งนะทุกคนมีอยู่2เหรียญนะ แต่ว่าอีกเหรียญหนึ่งเนี่ยที่ผมเช่าหามาเนี่ยก็เหมือนกันเลยทุกคนแต่คนละเนื้อลงยาคนละ แตกต่างกันนิดหน่อย นะครับ แต่ก็โอเคแหละ อ่ะ เนี่ยทุกคนเห็นไหม ลงยาแตกต่างกันคือเขียวกับม่วงนะทุกคนนี่ แต่ว่าด้านหลังเนี่ยมันจะเป็น ไอ้ ลงยากับไม่ลงยาทุกคน นี่ เป็นบ่วงพญานาคใช่ไหม นี่นะครับสวยไหมครับรุ่นนี้ทุกคน มีเก็บกันหรือยังทุกคนหน้ากากเงินหรือว่าหน้ากากอัปปาก้าผมไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าใบรายการผมไม่มีนะ แต่น่าจะเป็นหน้ากากเงินนะทุกคน หรือว่าหน้ากากอัปปาก้าอันนี้ก็ต้องกราบขออภัยทุกท่านด้วยนะ นี่ให้ดูกันชัดๆอีกครั้งนี่ นี่ทุกคน สวยไหม สวยบอกสวยนะทุกคนนะ เหรียญนี้ก็ เช่ามาตอนนั้นนะครับก็ประมาณ250 บาททุกคนไปลุ้นนะครับไปลุ้นมานะ นี่ไปลุ้นมาผมว่าได้แบบนี้ก็โอเคแล้วนะครับนี่46นะครับกับ146ทุกคน นี่ ไปได้มา ถือว่าสวยเลยนะทุกคนนะ นี่ดูกันชัดๆอีกครั้งนี่ หน้าหลังนี่ โอ้โหวันนี้กล้องไม่โฟกัสกราบขออภัยทุกคนด้วยนี่ นี่ สลับแบบนี้ดีกว่า สวยกว่าเยอะ นี่ทุกคน อยากให้ทุกคนได้รับชมนะ นี่ดูสิ สวยไหม ถ้าสวยบอกสวยนะทุกคน นี่ ไปแค่นี้แหละครับ